เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจเอกประสิทธิ์เผ่าชู ผู้กำกับการสภ.ชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช รับแจ้งเหตุจากชุดสืบสวน ซึ่งได้สนธิกำลังกับทหาร ปพันหนึ่งศูนย์ห้า กองทัพภาคที่สี่ กำลังยิงปะทะกับคนร้าย หลังเข้าทำการปิดล้อมพื้นที่ป่าสวนยาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลควนหนองหงส์ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน สภ.ชะอวด ไล่ติดตามรถเก๋ง เชฟโรเลตสีดำ ซึ่งพบว่าผู้ขับขี่คือ นายลาภ กาญจนการ อายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสอง หมู่หนึ่ง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าผู้อื่น หลายคดี รวมทั้งคดียาเสพติด และมีพฤติกรรมเป็นมือปืนรับจ้าง หรือที่รู้จักกันในวงการคือ ม่อนเขาพระทอง ซึ่งมีบัญชีรายชื่อ ต้องการตัวเป็นอันดับหนึ่ง ของตำรวจภูธรภาคแปด เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ รถเก๋งคันนี้ได้เร่งเครื่องหลบหนี เข้าไปในป่าสวนยาง เจ้าหน้าที่จึงไล่ติดตาม จนเปิดฉากยิงปะทะกันอย่างรุนแรง ต่อเนื่องกว่า สามสิบ นาที จนนายลาภเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปลอดภัย และสามารถจับกุมภรรยาของนายลาภ ที่อยู่ในรถไว้ได้หนึ่งคนคือ นางสาวเอลิน รัตนพันธ์ อายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวอำเภอทุ่งสง ซึ่งยังอยู่ในสภาพเมายาเสพติดไว้ได้ หลังจากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจโท สุรพลภักดี พนักงานสอบสวนเวร และได้รายงานด่วนเหตุอุกฉกรรจ์ไปยังผู้บังคับบัญชาระดับสูง แล้วจึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจเอก สนธิชัย อาวัฒนกุลเทพ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธร จังหวัดนครศรีธรรมราช พันตำรวจเอกภูดิต นรสิงห์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธร จังหวัดนครศรีธรรมราช พนักงานอัยการ แพทย์เวรชันสูตร โรงพยาบาลชะอวด และฝ่ายปกครอง เข้าร่วมชันสูตรพลิกศพ ในที่เกิดเหตุตามขั้นตอน การตายเนื่องจากการกระทำวิสามัญของเจ้าหน้าที่ โดยมีพันตำรวจโท ปัญญามาเม่น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด พลตำรวจตรี สมหมายอ่วมถนอม รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด พลตรีพีรพล วิริยะกุล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด เข้าอำนวยการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่ พบว่านายลาบเสียชีวิตบนที่นั่งผู้ขับขี่ในสภาพเอนเบาะราบ ในมือมีอาวุธปืน เอช เค พับฐาน ใกล้กันพบอาวุธปืน เอ็ม สิบหก และระเบิดขว้าง เอ็ม ยี่สิบหก พร้อมใช้งาน อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ ถูกยิงจนหมดแมกกาซีน อีกทั้งยังพบแมกกาซีน เอ็ม สิบหก และ เอช เค เก้า อัน บรรจุกระสุนพร้อมใช้จำนวนมาก ปลอกกระสุนที่นายลาบ ยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นับร้อยนัด กระจายอยู่ในรถ ตอนท้ายของรถ พบเสบียงอาหาร มีทั้งข้าวสาร ปลากระป๋อง เตาแก๊สปิกนิก เชือก และสิ่งของที่ใช้ในการดำรงชีพในป่าหลายรายการ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนที่ปะทะกับนายลาบ เปิดเผยว่า ก่อนเกิดเหตุนั้น จำรถของนายลาบได้ จึงได้กลับรถ และไล่ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเข้ามาในป่าสวนยาง ก่อนที่จะเปิดฉากยิงกันขึ้น ตำรวจมีเพียงปืนสั้น ส่วนนายลาบใช้อาวุธปืนสงคราม ยิงใส่เจ้าหน้าที่เป็นชุด นับร้อยนัด เจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำการอยู่ที่อำเภอจุฬาภรณ์เข้าสนับสนุน และใช้อาวุธปืนเข้าร่วมปะทะ จนเสียงปืนสงบลง จึงเข้าเคลียร์พื้นที่ พบว่านายลาบเสียชีวิต ส่วนภรรยานั้นคุมตัวไว้ได้ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ขณะที่มีคนร้ายอีกคน ที่สามารถหลบหนีไปได้ เนื่องจากช่วงที่พบนั้น ได้ลงจากรถไปก่อน พลตำรวจโทปัญญามาเม่น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด ซึ่งได้บินด่วนด้วยเฮลิคอปเตอร์ มาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง ระบุว่านายลาบหรือม่อน เจ้าหน้าที่ได้ติดตามตัวมาหลายปี เขาจะหลบอยู่ในป่าบนภูเขา ที่ตำรวจเข้าถึงได้ลำบาก และมีอาวุธสงครามร้ายแรง ติดตัวอยู่ตลอดเวลา คดีล่าสุดที่ถูกหมายจับคือ สังหารสองผัวเมีย ในท้องที่ตำบลกะปาง อำเภอทุ่งสง เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และยังมีคดีที่นายลาบก่อเหตุฆ่าผู้อื่นอีกหลายราย ขณะที่ พลตำรวจตรีสมหมาย กล่าวว่า นายลาบ หรือม่อน ก่อคดีอย่างต่อเนื่องมาหลายปี โดยเฉพาะคดีฆ่าผู้อื่น โดยตนเองได้เคยสืบสวนติดตามนายม่อน มาตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นรองสารวัตรสืบสวน สภ.ชะอวด เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน นายลาบ เริ่มจากคดีฆ่า แล้วจึงมาอยู่ในวงการยาเสพติด เพราะทั้งสองคดีมักจะเกี่ยวเนื่องกัน เนื่องจากระยะหลัง ยาเสพติดมีราคาแพง คดีที่เขาก่อมาแล้วนั้นมีมาก บัญชีมือปืนรับจ้าง ของตำรวจภูธรภาคแปด เขาจึงอยู่ในหน้าแรก นายลาบ จะกบดานอยู่บนภูเขา นานๆถึงจะลงมาจากภูเขา มาหาของใช้ของกิน ครั้งนี้มาพบกับเจ้าหน้าที่พอดี ซึ่งตำรวจสืบสวน จำรถที่นายลาภใช้ได้ จึงเกิดการไล่ล่ากันขึ้น จนมาดวลปืนกัน หลังจากที่ได้ของกลาง อาวุธปืนสงครามร้ายแรง รวมทั้งปืนพกขนาด สิบเอ็ด มอมอ จากในรถที่ใช้ยิงต่อสู้ เจ้าหน้าที่สามารถปิดคดีได้อีกหลายคดี เนื่องจากการสืบสวนพบว่า นายลาภ เป็นผู้ก่อคดี ซึ่งมีทั้งที่ออกหมายจับแล้ว และยังไม่ออกหมายจับ โดยจะนำอาวุธปืนที่ได้ ไปตรวจสอบหลักฐาน หัวกระสุนปืน ซึ่งจะนำไปเทียบเคียงกับแต่ละคดี ซึ่งเชื่อว่า จะมีอีกหลายคดี พลตำรวจตรีสมชายกล่าว วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กำลังตำรวจกองปราบ กองกำกับการหก กองบังคับการปราบปราม นำโดย พันตำรวจเอกสมพงษ์ สุวรรณวงศ์ ผู้กำกับการหก กองบังคับการปราบปราม พันตำรวจโทภัทราวุฒิ อ่อนช่วย สารวัตรกองกำกับการหก พันตำรวจโทธนทัศน์ จันอิ่ม สารวัตรกองกำกับการหก พร้อมอาวุธครบมือ เข้าปิดล้อมภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หก ตำบลม่วงงาม อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เพื่อจับกุมนายชาญชัย บริสุทธิ์ อายุ สามสิบเจ็ด ปี หรือเสือเต้า มือปืนอันดับหนึ่ง ตามบัญชีดำ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า และอยู่ในบัญชีมือปืนระดับประเทศ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่หมู่หก ตำบลม่วงงาม อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา หลังจากที่ทางตำรวจกองปราบ ได้ติดตามความเคลื่อนไหว และทราบว่าเข้ามาพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ โดยเข้าพักอยู่ที่ห้องหมายเลขเจ็ด โดยการเข้าจับกุม เจ้าหน้าที่ ต้องใช้โทรโข่งประกาศให้นายชาญชัย หรือเสือเต้า ยอมมอบตัวแต่โดยดี เนื่องจากก่อนหน้านี้ นายชาญชัยเคยประกาศว่าจะสู้ตาย หากถูกตำรวจเข้าปิดล้อมจับกุม โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมประมาณสิบนาที นายชาญชัย จึงได้ยอมเปิดประตูห้องพัก ออกมามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่โดยดี โดยไม่ต่อสู้หรือขัดขืน เจ้าหน้าที่ จึงควบคุมตัวเอาไว้ได้ และจากการตรวจค้นในห้องพัก พบว่า มีหญิงสาวอีกหนึ่งคน ที่อยู่ภายในห้องพัก แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังพบกระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ด หัวระเบิด ถูกทิ้งอยู่ในโถส้วมสี่นัด และโทรศัพท์มือถือที่ถูกหักทำลายทิ้งไว้ในถังพักน้ำโถส้วม พร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีขาวดำ ซุกซ่อนหมายเลขทะเบียนไว้ใต้เบาะ ก่อนที่จะควบคุมตัวมาสอบสวน ที่ศูนย์ประสานงานตำรวจกองปราบปราม จังหวัดสงขลา สำหรับนายชาญชัย หรือเสือเต้า ยังมีหมายจับติดตัวเจ็ดหมาย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งของศาลจังหวัดสงขลา และของศาลจังหวัดพัทลุง ในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ครอบครองปืนไม่มีทะเบียน พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยคดีที่อุกอาจที่สุดคือ ร่วมกับพรรคพวกสามคน ใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่ม นายสิทธิชัย ชุมอิน กำนันตำบลวัดจันทร์ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เสียชีวิตพร้อมกับนายประสิทธิ์ ลิ่มจู้ สารวัตรกำนัน ลูกน้องคนสนิท เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กลางวันแสกๆ บนถนนสายสงขลา ระโนด และหลบหนีการจับกุมมาโดยตลอด จนกระทั่งมาสิ้นท่า ถูกตำรวจกองปราบปราม บุกจับได้คารีสอร์ทอย่างง่ายดาย